สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วานมาเยี่ยมคุณลุงมาเทลนะคะ มากินข้าวบ้านคุณลุงมาเทลนะคะ ก็เลยป้ามีนาก็เลยชวนมาเก็บลูก BlackBerry นะคะ ทุกคน บ้านเราเนาะก็เรียก บักเล็บแมวนะคะ ทุกคนทางอีสานบ้านเรานะคะ ก็ตามสายทางตามขอบถนนนะคะ ออกเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดกมากเลย ปีนี้ลูกใหญ่มากแล้วก็ออกเยอะมาก มีเยอะทุกที่ค่ะทุกคนค่ะ เป็นข้อดีของเรา นี่มันอยู่ หมู่มันอยู่บ้านของคุณป้ามีนานะคะ บ้านมีนาแกอยู่บ้านสวน เหมือนกับนอกๆนะคะ บ้านเราก็อยู่ตามทุ่งนาเนาะ ก็เปรียบแบบนี้นะคะปลอดสารพิษค่ะทุกคน นี่ดกมากๆเลย วานไปซื้อที่ห้างนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ นิดเดียวเองก็สี่ยูโรแล้ว นี่เราได้เก็บมา เราได้มาเก็บของสดค่ะ จากต้นมัน เก็บกินจากต้นเลยค่ะ ส่วนมากนะคะ เรามาเก็บตรงนี้ก็จะไปแช่ที่ ไปล้างให้มันสะอาดนะคะ เบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำส้มสักประมาณสิบนาทีนะคะ นี่ล้างฝุ่น ล้างฝุ่นมันออกนะคะ ดูดกมากๆเลยค่ะ ทุกคนหนามเยอะมากเลย คุณป้าไม่เดินมีนาโดนหนามทิ่มแกบอกว่าแกร้อนเดี๋ยวแกก็จะกลับแล้วค่ะ ให้วานมาเก็บไปกิน อันนี้ฟรีนะคะ ทุกคนค่ะไม่ได้เสียตังค์ก็มันเกิดตามสายทางนะคะ ทุกคน เยอะออกเยอะมากๆเลยช่วงนี้ ปีนี้นะคะ ออกเยอะมากๆ ปีที่แล้วมันลูกเล็กค่ะ ทุกคนค่ะ ลูกเล็กก็ออกไม่เยอะด้วย แต่ปีนี้ออกเยอะมาก แล้วก็ลูกใหญ่ด้วยค่ะ มันจะไม่ใหญ่เท่าที่เขาเลี้ยงอยู่ไอปลูกอยู่บ้านเนาะอันนี้มันก็เกิดตามธรรมชาติของมันนะคะ ทุกคน นี่เรา สามารถเก็บได้ เก็บขอให้ทุกคนนะคะ มามาค่ะ มาเก็บ นี่คุณแม่ของลุงมาเทลก็มาด้วยนะคะ คุณยายจราดะนะคะ แกชอบมากเลย ดูดูดู ดกมากๆ พี่น้องมา สนุกมากเลยค่ะ เวลาได้มาเก็บแบบนี้นะคะ ทุกคนเวลาเราเห็นตามห้างเนาะมันเยอะมากๆ แล้วก็ราคามันแพงด้วย พอเรามาเห็นต้นนะคะ BlackBerry นะคะ อุ้ยเก็บไม่อยากหยุดเลยค่ะ ทุกคน วันวิ่งเข้าพุ่มโน้นพุ่มนี้เพื่อจะเก็บ ไอ้ลูก BlackBerry นะคะ มันคงจะประมาณอาทิตย์หนึ่งวันว่านะมันก็จะร่วงหมดแห้งหมดนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อน นี่มันก็สุกมันสีดำไปหมดแล้วนะคะ ทุกคนเกลื่อนเลย เยอะออกเยอะมาก วานว่านะตามห้างนะเขาคงจะมาเก็บ ตรงข้างทางแหละเอาไปขาย เพราะว่าลูกเท่ากันเลย แล้วก็ราคาแพงอีกต่างหากได้นิดเดียวเอง วันนี้ก็เลยเก็บเอาซะเยอะเลยค่ะ วันนี้เอาไปฝากเพื่อนด้วย ไปค่ะทุกคนมาเก็บด้วยกัน ก็เลยนำภาพภาพนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ทางบ้านสวนของแจร่านะคะ มาฝากแจร่าร้อนนะคะเขาไม่เก็บกินแล้วค่ะ นี่มีแต่วานกับป้ามีนานะคะ ไปไหนไปด้วยกัน ถ้าของเก็บแบบนี้เราจะชอบมากๆเลยค่ะ บุกบุกบุกบันนะคะ น้ำปักก็ <laughs> ทั้งน้ำทิ่ม ทำนิ้วนะคะ ทุกคนปวดมากเลย นี่ค่ะไอ้ที่วันได้นี่เห็นไหม วันได้ประมาณโลมั้งประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคนนำภาพเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากทุกคนไปจริงๆแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ